Preview.
ท่านผู้บริหารและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่สภาการศึกษาได้จัดประชุมในเชิงพื้นที่เพื่อรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดทำแผนการศึกษาแห่งชาติ เรื่องแผนการศึกษาแห่งชาตินั้นเป็นเรื่องสำคัญ ที่จะกำหนดทิศทางการศึกษาของประเทศ แน่นอนครับ การดำเนินการดังกล่าวนั้นก็ต้องอาศัย ความคิดเห็นการระดมความคิดเห็นจากผู้เกี่ยวข้อง ในทุกๆพื้นที่ในทุกภูมิภาค แผนการศึกษาแห่งชาติที่จะเกิดขึ้นนั้นจะสนองความต้องการของการจัดการศึกษา ในเชิงพื้นที่ได้อย่างแท้จริง รวมถึง การวางแผนเป็นวิชั่นที่มองแผนในอนาคต ของเยาวชนหรือผลผลิตจากการศึกษาของประเทศได้อย่างชัดเจน หากเรากำหนดแผนการศึกษาแห่งชาตินั้นไม่ชัดเจน นั่นก็คือว่าภาพของการศึกษาที่เกิดขึ้นเป็นภาพที่มัวแล้วก็ภาพที่ไม่ชัดเจน ผมจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่า คณะอนุกรรมการที่ดำเนินการครั้งนี้ที่ลงพื้นที่ รับฟังความคิดเห็นนั้น จะสามารถนำแนวทางการขับเคลื่อนแผนการศึกษาแห่งชาติเป็นไปตามเป้าหมายได้อย่างแท้จริง แน่นอนครับ แผนการศึกษาแห่งชาติฉบับนี้เป็นแผน ยี่สิบ ปีที่ผ่านครม.แต่ว่าทุก ห้า ปีก็จะมีการปรับปรุงมี revise เพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และเปลี่ยนแปลงของสภาพสังคมเศรษฐกิจปัจจุบัน ในการจัดทำแผนการศึกษาแห่งชาตินั้น ก็คงไม่ใช่มองภาพแค่กระทรวงศึกษาธิการ ผมเชื่อมั่นว่าเราต้องมองภาพในภาพรวมของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอุดมศึกษา การศึกษา ตามอัธยาศัย หรือรูปแบบการศึกษาในระบบนอกระบบตามกรอบที่เกิดขึ้น ตามพรบการศึกษา ตามรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้น สิ่งนั้นนะครับก็เป็นความหวังที่สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ก็หวังว่าการขับเคลื่อนในครั้งนี้จะเกิดผลสำเร็จในทิศทางการศึกษาของประเทศได้อย่างแท้จริง โดยครอบคลุมเยาวชนทุกระดับชั้นได้อย่างแท้จริง แล้วก็ ต้องมีความทันสมัย นะครับ ใครเห็นแผนการศึกษาของเราแล้ว ต้องมีความรู้สึกว่าว้าวนะครับเป็นแผนที่ชัดเจนนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็อยากให้คณะทำงานได้มองภาพที่เกิดขึ้นด้วยว่า ตัวชี้วัดที่เกิดขึ้นจากการขับเคลื่อนนั้นต้องสอดคล้องกับแนวทางที่กำหนด อย่างที่เราเห็นฮะว่า ในแผนเรามีอยู่สามระดับ เทียร์หนึ่งเรารู้อยู่แล้วเป็นแผน ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี นั่น tier หนึ่ง tier สองแผนปฏิรูปประเทศแผนความมั่นคงแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมส่วน tier สามของเราระดับสามคือแผนการศึกษาแห่งชาติที่ครม.เห็นชอบไว้ เมื่อกรอบมันเป็นอย่างนี้คนที่จะนำแผนเข้าสู่กระบวนการเข้าครม.นั้นก็คือสภาพัฒน์เขาจะนำแผนของเราไปดูเพราะฉะนั้นเมื่อเขา approve แล้ว ผมจึงอยากให้คณะกรรมการช่วยดูนิดนึงว่า ตัวที่เราทำเนี่ยมันสอดคล้องกับที่สภาพัฒน์เขากำหนดไหม ว่าแนวทางการขับเคลื่อนต่างๆในแผนนั้นสอดคล้องที่สภาพัฒน์ พร้อมที่เข้าสู่ครม.ได้หรือไม่ไม่งั้นเราจะเสียเวลาเพราะฉะนั้นผมจึงหวังว่าการดำเนินการครั้งนี้จะเป็นการดำเนินงานที่เป็นไปตามเป้าหมายอย่างอย่างชัดเจน ในเรื่องของความทันสมัยของแผน ทำไมผมเน้นย้ำเรื่องความทันสมัยของแผนท่านก็มองดูสิครับว่าโลกการศึกษาปัจจุบันมันเปลี่ยนไปเพราะโลกอาชีพมันเปลี่ยนไป จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็ digital disruption ที่เกิดขึ้น รูปแบบเดิมมันใช้ไม่ได้แล้วฮะเราต้องปรับใหม่ให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของโลก เราดูที่เพื่อนบ้านเราเราดูประเทศที่มีความก้าวหน้าด้านการศึกษา เขามีแผนมีทิศทางอย่างชัดเจน ให้ดูองค์องค์ประกอบนี้ดูกรอบที่สภาพัฒน์วิธีการนำเข้าครม.ไม่งั้นมันจะเสียเวลามานับหนึ่งใหม่อีกนะครับพอเรามาดูตรงนี้ให้เข้ากรอบแล้วเอาองค์ความรู้จากผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านที่เป็นคณะกรรมการครั้งนี้แหละ เอามาหลอมรวมและให้เกิดทิศทางการศึกษาของประเทศได้อย่างชัดเจน นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ ที่มาร่วมกันดำเนินการจัดกิจกรรมครั้งนี้โดยเฉพาะคณะผู้จัดสำนักแผนของสำนักเลขาธิการสภาการศึกษาผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับช่วยกันดำเนินการขับเคลื่อนให้คนในประเทศนี้ให้เยาวชนในประเทศนี้เป็นคนที่สมบูรณ์ทั้งกายใจมีคุณธรรมจริยธรรมและมีความพร้อมต่อ next skill ที่เกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างชัดเจนนะครับขอบคุณและก็ให้กำลังใจทุกท่านครับสวัสดีครับ